ครับ สวัสดีช่วงสายๆ นะคะ วันนี้พาแม่ทองดีเพิ่งคลอดลูกนะคะ ตั้งแต่วันที่ 9 ก็ประมาณ 4-5 วัน จะพาทองเก้าออกมาชมโลกภายนอก มาลูกมา แงะ แงะ มา ทองเก้ามา มาทองเก้ามา แงะ ไม่ยอมออกมานะคะ <laughs> อะไรเนี่ย อะไรคะคุณ ไป ออกไปตามแม่ลูกไป ไปตามแม่ ไปผจญโลกภายนอก เดี๋ยวค่ะ โอ้ ทองสุก เชือกพันไปไม่ได้ ไป มา มา แงะ ไปลูกไป พาไปกินหญ้าข้างนอกไป ไปดูสิ แงะ มาสิ มา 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 มาทองดีมา ทองดีมา ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว มา มาลูกมา มาทองดีมานี่มาลูกมา เดี๋ยวเขาก็วิ่งตามมา มา ทองดีมานี่ก่อน ร้อน เร็ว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  มา มา เออ มา มาลูกมา แงะ มา มาแล้ว มาแล้ว มา มาเดินตามแม่มาลูกมา มา เร็วมา จะลงน้ำก่อนไหม ลงน้ำก่อนไหม ดูซิแม่มันจะลงน้ำก่อนไหม ยังไม่ลง อ่ะ ลงไหมลูก ถ้ายังไม่ลงก็มา นี่ พามาข้างนอกวันนี้ ถ้ายังไม่ลงวันนี้ เยว มาทองสุกมานี่นี่ <laughs> ผจญโลกภายนอกนะครับ ทองเก้ามา มา มาเร็ว พาเขามากินหญ้าตรงนี้นะคะ ดูหญ้า หญ้ากำลังเขียวขจีเลย ให้แม่ลูกอ่อนกินหญ้าอร่อยอร่อย มานี่ ลูกก็มาเดี๋ยวนี้เลยลูกมา มา เดี๋ยว มา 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 ไม่ได้ไปไหนไกลมา ตรงนี้เอง นี่ หญ้าเขียวๆ นี่มานี่ อ่ะ ให้กินหญ้านี่ เดี๋ยวทองเก้าก็มา เอ๊ะ <laughs> นี่อร่อยเลย <laughs> เอ๊ะ หนูอย่าเพิ่งไปแย่งเขาหนูมาทางนี้มาหนูมาทางนี้มา ทองสุกมาทางนี้ลูกมา มาทองสุกมาทางนี้โอ้ดูเชือก มา ทองสุกมาทางนี้อ้าวกินไปลูกตรงนี้ อย่าไปแย่งแม่ลูกอ่อนนะ โอ้ อะไรเนี่ย เนี่ยค่ะ ยังกินหญ้าไม่เป็น หนูก็อยู่วนๆกับแม่อยู่นั่นแหละลูก เอ๊ะ เป็นไงโลกภายนอกเป็นไงลูก หืม <laughs> วัวน้อยใจอยากออกแล้วครับ อ๋อได้ยินไหมวัวน้อยใจ ทองเก้า แงะ ทองเก้า ทองเก้าครับ แม่อร่อยอร่อยเลย <laughs> ไปเจอโลกภายนอกครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลงหลง หลง หลง หาใครไหนแม่ตัวเอง กินไปลูกกินไป หัดกินหญ้าเหรอหัดดมหญ้าเหรอ <laughs> แม่หนูอร่อยมากเลย นะคะพาตัวน้อยมาผจญโลกภายนอกเนาะ สวัสดีครับตองเก้าไหนเดินมานี่ชี้ ไหนมานี่ชี้ลูกมานี่ชี้ แต่เขากระโดดโดดวิ่งอยู่แถวนี้แหละค่ะ โอ้โห แม่มันกินหญ้าน่าอร่อยมากเลย โดนขังไว้ 4-5 วันไม่กล้าพาออกเลยนะคะ พี่เพ็ญกังวล ตอนนี้นางกินอย่างอร็ดอร่อย <laughs> อร่อยมากเลย ก็จะประมาณนี้ละค่ะ คลิปนี้พาตัวเล็กออกมาสู่โลกภายนอก ทองสุกก็เนี่ยค่ะ คลอดมกรานี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ สำหรับเจ้าทองดีและเจ้าทองเก้า <laughs> เป็นลูกของเก้าเจริญนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คนเลี้ยงควายเลี้ยงวัวมือใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ